ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงไพ่ยิปซีให้กับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาเอาวันเดือนปีเกิดเวลาสถานที่เกิดของท่านไปหาได้ในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ search คำว่าหาลัคนานะคะ ท่านก็จะทราบนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทราบก็อนุโลมให้ดูเป็นราศีได้นะคะ แต่ความแม่นยำแม่หมอก็จะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ ตัวนี้นะคะสำหรับนี้เลยนะคะ ในการทำนายนะคะ เป็นไพ่ Crystal Unicorn Tarot นะคะใบ หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยแม่หมอชอบมากนะคะ วันนี้จะมาทำนายให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ในเดือนมีนาคมของคนลัคนาราศีตุลกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูใบแรกค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ โอ้ช่วงนี้มีอุปสรรค นะคะ มีอุปสรรคศัตรูนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรต้องทำด้วยตัวเอง ทำอะไรทำด้วยตัวเองไม่มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง ต้องบุกต้องลุยนะคะ ชายเดี่ยวนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน ถ้าไพ่อัศวินถือดาบนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอุปสรรคเยอะด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ขึ้นตำแหน่งแรกเลยนะคะ ระวัง ศัตรูด้วยนะคะ แต่แม่หมอว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ดาบ แม่หมอว่าคุณไม่กลัวหรอกศัตรู เพราะว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะ ใจกล้า กล้าหาญกล้าบุกกล้าลุยกล้าต่อสู้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็คือมันจะขาดคนที่คอยให้การช่วยเหลือ มันต้องบุกต้องลุยชายเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนมีนาคมนะคะ คนตุลนะคะ มาดูไพ่ประกบหน้านะคะ ใบแรกก็ถือว่าเป็นใบใหญ่อยู่นะ เพราะว่าเป็นไพ่อัศวิน ไพ่ประกบหน้าค่ะ King of Swords โอ้โห มันทำไมได้แต่ไพ่ดาบจังเลยคนตุล อัศวินถือดาบ แล้วมาที่ไพ่ พระราชาถือดาบอีกนะคะ โอ้โห ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่คุณต้อง มีอุปสรรคจริงๆนะ หนักนะ หนักนะ ถ้าเป็นเรื่องของอุปสรรคแม่หมอบอกไว้เลย เพราะไพ่ดาบมาทั้งสองใบแล้วนะคะ หนักเหนื่อยค่ะ หนักเหนื่อย หรือว่าช่วงนี้คุณจะต้องเคร่งเครียด คร่ำเครียดกับชีวิตพอสมควร ต้องจริงจังกับชีวิตพอสมควรนะคะ ต้องใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตเป็นหลัก นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องมาเคร่งเครียด ต้องซีเรียสจริงจังก็ได้นะคะ ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทรัพย์สิน หรือว่าเหตุการณ์บางอย่างนะคะ แต่ว่าไพ่ดาบมันไม่ใช่ไพ่ที่จะทำให้คุณแบบ เป็นไพ่ร้ายเสมอไปนะถ้าเป็นไพ่ระดับคิงไพ่ระดับอัศวินแล้วแม่หมอว่ามันเป็นไพ่ที่ต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาหนักๆแต่ว่ามันผ่านไปได้นะแม่หมอดูแล้วนะคะ ยังถือว่าดีอยู่แต่มันให้เป็นไพ่ที่ออกมาให้พลังกับเรามากกว่านะคะสำหรับไพ่คิงนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่3นะคะ ดูไปเรื่อยๆมันจะรู้ว่า ชีวิตของคุณมันเครียดอะไรคล่ำเคร่งเรื่องอะไรนะคะไม่เชิงว่าเครียดหรอกมันเหมือนกับคล่ำเคร่งมากกว่านะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่3ค่ะ Four of Pentacles อาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะตำแหน่งนี้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะช่วงนี้ประหยัดมัธยัสถ์มากเลยนะคะคนตุล อาจจะมีเรื่องต้องใช้เงินนะประหยัดมัธยัสถ์มากเลยเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่ามากเลยเก็บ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 ทุกบาทเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี้ก็เรียกว่าตนีทีเหนียวนะคะค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเห็นคุณค่าของเงินนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถามว่าให้การช่วยเหลือดีไหมก็ถือว่ากลางๆ ถ้าเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณก็ต่อเมื่อคุณมีเหตุผลเหมาะสมสมควรจริงๆนะคะคุณถึงจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ เป็นความคิดของคุณด้วยนะคะคุณอาจจะแบบช่วงนี้ คิดอยากจะประหยัดเงิน save มากๆเลยนะถ้าเป็นไพ่สี่เหรียญเนี่ย save จริงๆมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือว่าคุณต้องนำเงินไปใช้อะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็เลยต้องแบบ เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ให้กระเด็นอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูใบที่4ค่ะ คู่ครองคนรักหรือว่าแฟนนี่ช่วยไหมหรือว่าทางบ้านช่วยเหลือไหม นะคะ โอ้ย ไม่ค่อยได้ดังใจเลยนะคะอาจจะเป็นในช่วงที่แฟนของคุณเรียกว่า อยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้นะ หรือว่า ช่วยแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอย่างที่คุณต้องการมันไม่ได้เต็มที่อย่างที่คุณต้องการนะคะ เหมือนกับว่า มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่ารู้สึกเบื่อหน่ายคู่ของตัวเองนะ ต้องระมัดระวังด้วยถ้าคนมีคู่นะคะอาจจะต้อง เรียกว่าลดความซีเรียสลงไปบ้างนะคะไพ่คุณเป็นไพ่ดาบเลยขึ้นตำแหน่งแรกนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะสำหรับคนรักคู่ครองนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่5อดีตที่ผ่านมาแล้วมันส่งอิทธิพลอะไรกับคุณไหมคนตุล เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอดีตที่จะบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นสามไม้เท้า คือที่ผ่านมาคุณน่าจะมีเรื่องของการงานนะคะ มันเป็นเรื่องของการงานอาจจะมีการปรับการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการ ขยับขยายในเรื่องของการงานของคุณเกิดขึ้นนะคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาที่ผ่านมาเป็นงานที่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยขึ้นนะคะ ไปเจอกับสังคมใหม่ๆมากขึ้นนะคะ มีการก้าวหน้าเรื่องของการงานประสบความสำเร็จในด้านการงานก็ได้นะคะได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ มีการ ร่วมหุ้นลงทุนก็ได้นะคะที่ผ่านมานะคะ เป็นไพ่ของการงานที่ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าเป็นการงานที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะถ้าเป็นไพ่สามไม้เท้าเป็นอีกขั้นหนึ่งที่คุณได้รับมานะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่6นะคะ อนาคตค่ะ อนาคตเป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment ออกมาบอกคุณว่าอนาคตเนี่ยนะคะ ใครที่ มีเงิน เก่าๆเงินตกค้างเก่าๆนะคะอย่างเช่นเงินตกเบิกเงินที่มันยังไม่ออกคุณรอคอยเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง อนาคตคุณถึงจะได้นะอนาคตอันใกล้นะไม่ไกลมาก อนาคตอันใกล้ที่จะถึงเนี่ยนะคะ เงินเราชนะหรือเปล่านะคะเงินเราชนะหรือเปล่าเรารักกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่คุณรอคอยมันก็ จะมาถึงในเร็วๆนี้บางคนได้ เงินมรดกก็ได้นะคะมรดกทรัพย์สินเงินเก่าๆพวกเงินเก่าๆที่คุณยังไม่ได้ รายได้เก่าๆที่คุณยังไม่ได้ เรื่องราวบางอย่างที่คุณไม่ทราบที่คุณไม่รู้ที่มันยังไม่ประกาศผลก็จะรับรู้ตอนนี้นะคะ ใครที่ไปสอบอะไรไว้นานมากเลยไม่รู้ข่าวเลย จะได้รู้ ในช่วงใกล้ๆนี้แล้วนะคะแล้วก็ ไพ่ Judgment ออกมาบอกว่า มันไม่ใช่ว่า จะเป็นเรื่องดีๆซะทีเดียวนะไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าที่ผ่านมาใครทำอะไรไม่ดีไว้มันจะมารู้เอาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมันจะเปิดเผยทั้งหมดพฤติกรรมของคุณมันจะเปิดเผยให้โลกรู้ทั้งหมดในเร็วๆนี้นะคะไพ่ Judgment เนี่ยนะคะมันเป็นเทวดาออกมาเป่าแตรปลดปล่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนรักเก่า มีโอกาสกลับมาพูดคุยกลับมาเจอนะคะอาจจะได้รู้รับรู้รับทราบข่าวคราวเขาก็ได้นะคะถ้าเป็นไพ่ Judgment นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าไพ่ Judgment จะดีเสมอไปนะคะ มันอยู่ที่ตัวของคุณด้วยถ้าที่ผ่านมาคุณทำดี โลกจะรู้ความดีของคุณในอนาคตแต่ถ้าคุณทำไม่ดีโลกก็จะรับรู้เหมือนกันในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะเป็นไพ่เวรกรรม ไพ่ของการกระทำด้วยนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่7นะคะ ปัญหาค่ะ ปัญหาของคนลัคนาราศีตุลค่ะ สามดาบนะคะหงุดหงิดใจช่วงนี้นะคะ หงุดหงิดใจมีเรื่องแบบ ทะเลาะเบาะแว้งบ่อย อาจจะกับคนรักก็ได้นะ ระวังเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเป็นการทะเลาะที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะถ้าไพ่สามดาบนะคะ ไม่งั้นก็เป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพก็ได้นะคะสุขภาพของคุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะมันเป็นไพ่สามดาบ ที่หมายถึงไพ่ของการขัดแย้งกันนะคะ หุ้นส่วนก็ได้นะใครที่ไป ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนก็ต้องระมัดระวังการขัดแย้งกันภายในหุ้นส่วนของเราเองนะคะ ระวังใจร้อนนะอย่าใจร้อนระวังใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ ระวัง เรื่องของความบาดหมาง นะคะ แล้วก็ให้ระวัง โรคสุขภาพของเราเองโรคที่เกี่ยวกับเลือด นะคะระวังมีการผ่าตัดหรือว่าเจ็บป่วยในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะคะเห็นหัวใจไหมคะโดนดาบปัก3ดาบ หัวใจก็มีหน้าที่สูบฉีดเลือดในร่างกายนะคะ ก็ระมัดระวังระบบไหลเวียนเลือดด้วยประมาณนี้นะคะ มาดูตำแหน่งที่ 8 ค่ะ Major Arcana ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะคะแต่มีไพ่ใหญ่ขึ้นแล้วเป็นไพ่ King of Swords นะคะ มีแล้วนี่ Major เป็น Judgment Major Arcana เป็น Judgment ก็เรียกว่าเงินเก่าๆเงินที่มันแบบ เป็นเงินเก่าๆอะไรเก่าๆที่คุณยังไม่ได้มันจะมาได้ในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะถ้าเป็น Major ขึ้นมันเป็นไพ่เปลี่ยนแปลงนะคะ โอ้ Major มาอีกแล้วนะคะ High Priestess ขึ้นตำแหน่งที่8นะคะ ตำแหน่งที่8เป็นสถานการณ์ทั่วไปนะคะ คือ High Priestess ถ้าเป็นเรื่องของการงานแม่หมอว่างานที่เกี่ยวกับพวกศิลปะศิลปินงานที่ต้องใช้จินตนาการ ใช้อารมณ์ความรู้สึกงานเขียนงานโฆษณางานครีเอทีฟจะดีนะคะ จะดีแล้วก็บางคนบางท่านถ้าเป็นท่านชายลัคนาราศีตุลจะมีดวงนารีอุปถัมภ์มีผู้หญิงให้การช่วยเหลือนะคะ มีผู้หญิงให้การช่วยเหลือแล้วก็ ท่านหญิงเนี่ยก็เรียกว่าช่วงนี้ อาจจะแบบว่า ระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นความรักซ้อนรักของมือที่3รักที่ปิดบังแอบซ่อนนะคะ รักที่มันไม่ชัดเจนนะคะคนที่เข้ามานี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าเป็นคนโสดนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า ระวังเรื่องของความรักที่จะเป็นรองนะถ้าเป็นไพ่ High Priestess นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานแล้วจะมีคนมาอุปถัมภ์โดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านตุลคนลัคนาตุลราศีท่านชายหรือว่าท่านหญิงก็ตามนะคะมันจะมีผู้หญิงให้การช่วยเหลือสนับสนุน และงานทางด้านพวก ที่ใช้จินตนาการจะไปได้ดีนะคะ แต่ถ้าถามเรื่องของการสอบในช่วงนี้แม่หมอว่า ต้องรอข่าวดีในอนาคตการประกาศข่าวในอนาคตเพราะว่าไพ่จัดเมนขึ้นตำแหน่งอนาคตนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรมากมายนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่9ความคิดลึกๆค่ะ Page of Pentacles นะคะ มันเป็นความคิดลึกๆของคุณที่แบบว่า อยากหารายได้เสริมก็ได้นะ อยากหารายได้เสริมทางด้านของการเงินนะคะ การงานเกิดขึ้นนะคะ อาจจะอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หาลู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ คิดเรื่องของการเงินเยอะนะคะ คิดการเงินแบบว่า จะไปหาเงินที่ไหน เพิ่มเติม จะไปหารายได้เสริมที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกำลังหาลู่ทาง หาโอกาสใหม่ๆ ช่องทางทำมาหากิน มีหัวทางการค้า ทำอะไรก็คิดเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ขยันทำงานทำเงินในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ตะหนี่ทีเหนียวมากๆนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงคนตะหนี่ทีเหนียวเหมือนกันนะคะ แต่จะไม่เหนียวเท่า สี่ดาบนะคะสี่เหรียญนะคะ เนี่ยไพ่ของคนขี้เหนียวนะคะ สองใบนี้นะคะ แต่ว่า ใบนี้ค่อนข้างจะเหนียวกว่านะคะ ช่วงนี้ประหยัดเงินมากเลยคนตุลนะคะ มาดูใบสรุปหน่อยนะคะ ใบสรุปของคนลัคนาตุลค่ะ โอ้เป็นไพ่ที่ดีนะ Ace of Cups นะคะ ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นความรักนะ มันอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ๆ รักแรกพบนะคะ เกิดความรู้สึกดีๆกับใครบางคนก็ได้นะคะสำหรับคนโสดแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกับความรักครั้งใหม่ๆนะคะ แบบเจอปุ๊บเห็นปั๊บรักเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่แต่งงานแล้วมีโอกาสที่จะให้กำเนิดบุตรนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่นะคะ ใครที่หางานยังไม่ได้จะได้งานนะ งานที่คุณได้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวก โรงแรมร้านอาหารบ้านเช่าก็ได้นะคะ ก็ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ให้ความสุข แล้วก็ในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะซาบซึ้ง บางคนอาจจะได้ลาภจากคนรักของขวัญชิ้นหนึ่งจากคนรักก็ได้นะคะ บางคนถ้าคบกันมานานจะมีโอกาสมั่นหมายแล้วก็แต่งงานกันนะคะ บางคนเนี่ยจะประหยัดเงินเพื่อที่จะเอาไป ใช้ในงานแต่งงานมั่นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะประหยัดเงินกันมากๆเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้ว ไม่มีปัญหานะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ของคุณ แต่ก็ที่ให้เราระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพ โรคเลือด โรคหัวใจ ระบบไหลเวียนเลือดนะคะ แล้วก็เรื่องของ ความคิดของคุณนะคะความคิดของคุณที่มันจะอาจจะตีกรอบมากเกินไปเพราะว่าไพ่ King of Swords มันประกบหน้าช่วงนี้ก็จะซีเรียสเครียดเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากไปหน่อยนะคะ อาจจะ ผ่อนคลายปล่อยวางบ้างก็ดีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่8เนี่ยเป็นไพ่ Queen High Priestess ตำแหน่งที่8เป็นไพ่ High Priestess นะคะ สำหรับคนโสดแล้วแม่หมอว่าให้คุณเรียกว่า 50-50 กับความรักนะคะไม่ให้คุณแบบว่า เทใจให้มากไปเพราะว่าไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะสำหรับเรื่องของความรักแล้วแม่หมอไม่ให้ 50-50 อะ ในเดือนนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานแม่หมอว่ายังโอเคอยู่นะคะผ่านสำหรับไพ่ High Priestess ในเรื่องของการงานนะคะมันจะมี แรงสนับสนุนมีผู้หญิงให้การช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานขายของค้าขายอะไรประมาณนี้ สินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิงจะขายดีนะคะประมาณนี้มาดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ไพ่ Oracle บอกคนลัคนาตุลในเดือนมีนาคมหน่อยค่ะว่า ไพ่ Oracle จะแนะนำคนตุลว่ายังไง ไพ่ Oracle บอกว่า ask for what you want บอกจักรวาลแล้วก็บอกคนอื่นๆนะคะให้คุณทราบว่าความต้องการที่แท้จริงของคุณนั้นคืออะไร ความต้องการของคุณนั้นมันคืออะไรนะคะ บอกให้จักรวาลรับทราบและบอกให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ ไพ่บอกว่า dietary change นะคะเห็นไหมคะไพ่บอกว่าให้คุณดูแลตัวเองนะช่วงนี้นะคะ เรียกว่า ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นอาจจะหาพวกอาหารส่งอาหารเสริมดูแลสุขภาพบ้างสำหรับใครบางคนที่ทำงานหนักนะคะ มันดูแลตัวเองชีวิตมันจะดีขึ้นสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เปลี่ยนการรับประทานอาหารก็ได้นะบางคน ถ้าใครที่ทานอะไรซ้ำๆเดิมๆนะต้องเปลี่ยนบ้างนะคะบางคนประหยัดเงินมากเลย เก็บทุกบาททุกสตางค์นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะถ้ามันจำเป็นสำหรับการดำรงชีพแล้วก็ไม่ต้องไปประหยัดมากเพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายในการทำงานทำเงินนะคะ มาดูไพ่ Oracle ใบที่3นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณรอ อดทนนิดนึง อะไรที่คุณถามมันกำลังจะมาแล้วนะ มันต้องรอนิดนึงนะคะ อะไรที่คุณถาม ว่ามันจะมาไหมอะไรมันจะเกิดขึ้นไหมอะไรแบบ ที่คุณแบบ คิดหรือว่าต้องการนั้นนะคะไพ่บอกว่าให้คุณนั้นอดทน ให้มีความอดทนเพราะว่ามันจะมีเหตุหรือว่าปัจจัยบางอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นก่อน ถึงจะตามมาสิ่งที่คุณต้องการมันถึงจะตามมาไพ่บอกแบบนี้นะคะ อดทนสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใช้ความอดทนเพราะว่า สถานการณ์บางอย่างมันยังไม่มานะคะก็เลยต้องแบบว่า ขอเวลานิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะถามว่าไพ่ไม่ร้ายหรอก แต่ว่าไพ่ของคุณมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบขึ้นอัศวินถือดาบ แล้วก็ไพ่คิงถือดาบประกบหน้าด้วยโอ้โหจริงจังกับชีวิต เก็บตังค์ขยันเก็บตังค์มากเลยนะคะแต่ความรักเนี่ย แม่หมอว่า ไม่ให้ไปโฟกัสเยอะ โฟกัสเรื่องเงินน่ะได้แต่ว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทำอะไรให้มันพอดีสำหรับคนตุลนะคะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปมาช้าต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันกับไพ่สำรับใหม่ๆที่แม่หมอจะนำมาทำนายให้กับคุณนะคะวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ